เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม เมื่อน้องฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ น้องได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองว่า มาลัยหายไว้ใจใครไม่ได้จริง ๆ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวนั่นเองครับ นี่คือข้อความที่น้องได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับ รอบที่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าทองหายด้วย 2 บาท รอบนี้ครับทุกคนกลายเป็นว่ามาลัยหายนั่นเองครับ น้องได้เขียนข้อความเอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มที่ใช้ชื่อว่าฮักแพงวรัญญาพรครับ น้องได้โพสต์เนี่ยบอกว่ารอบก่อนทองหาย 2 บาท รอบนี้เป็นพวงมาลัยหาย ไว้ใจใครไม่ได้จริง ๆ แม้กระทั่งคนใกล้ตัว เห็นอกเห็นใจหนูหน่อยนะครับ นี่คือข้อความที่น้องได้โพสต์เอาไว้นะครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะน้องฮักแพง บางคนก็แนะนำนะครับให้น้องเนี่ยเข้าไปแจ้งความเอาไว้ก่อนนะครับบางคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยครับทุกคนว่าของมีค่าให้เก็บเอาไว้ใกล้ตัว หรือให้คนที่ไว้ใจได้เฝ้าให้ทุกคนแต่น้องก็โพสต์ไงครับทุกคนเนาะว่าไว้ใจใครไม่ได้จริง ๆ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวนั่นเองครับทุกคน ของหายกับวงการหมอลำเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันจริง ๆ นะครับล่าสุดนี้ก็จะเป็นน้องหมิวรัชดาพรใช่ไหมครับที่กล่อง accessory หายไปทั้งกล่อง แต่ปรากฏว่าน้องโชคดีที่ได้กลับคืนมานะครับหมิวรัชดาพรเองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแบบทำนองนี้เช่นเดียวกันเนาะแต่เห็นบอกว่าน้องได้คืนแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้องไปพบเจอที่ไหนสำหรับหมิวรัชดาพรนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่แค่วงการหมอลำเนาะทุกๆวงการแหละเราไม่อยากจะให้มีข่าวแบบลักขโมยกันแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับและยิ่งเป็นเงินที่ศิลปินหมอลำเนี่ยกว่าเขาจะหามาได้นะทุกคนเขาต้องใช้เสียงแลกนะครับบนเวทีโหเหนื่อยนะทุกคนการเป็นหมอลำเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยแล้วของมาหายแบบนี้มีใจแป้วกันเลยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจเลยครับไปให้ฮักแพงวรัญญาพรด้วยกันแล้วกันครับทุกคนขอให้ได้มาลายคืนก็แล้วกันเนาะทีนี้ครับทุกคนไม่ใช่แค่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวงเดียวที่โดนในเรื่องของการลักขโมยเนี่ยล่าสุดที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนี่มีโอกาสนำเสนอข่าวไปเป็นหมอลำระเบียบวาทศิลป์อันนี้เนี่ยไม่ใช่คนในนะครับที่เข้าไปขโมยของหมอลำเป็นคนนอกที่กิจวัตรประจำวันของเขาคือไปขโมยของคนในวงการหมอลำอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันดีๆด้วยครับทุกคนเป็นสาวประเภท2เนาะที่มีการแบบว่าลงรูปอะไรต่างๆที่ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยได้ออกมาแจ้งเตือนข่าวสารให้กับแฟนๆนะครับรวมถึงคนในวงการหมอลำเนี่ยได้รับทราบว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะมีการขโมยของในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายขโมยมาลัยรวมถึงโทรศัพท์มือถือของหมอลำด้วยเขามีการจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยครับทุกคนรอบนั้นเนาะแล้วก็เรื่องเนี่ยไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็มีการแบบว่าไปโรงพักกันก็คือโหเป็นเรื่องใหญ่กันเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับระเบียบวาทศิลป์ในรอบนั้นนะครับรอบนี้ก็เป็นน้องฮักแพงวรัญญาพรครับทุกคนที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความมาลัยหายแล้วก็รอบที่แล้วทองหาย2บาทโอ้โหทุกคนทองหาย2บาทนี่คือมูลค่าเยอะมากๆเลยนะและทองทุกวันนี้ก็คือแพงด้วยถูกไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นของมีค่าเนาะอาจจะต้องเก็บไว้ ดีๆเลยสำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้คนรอบข้างน้องอาจจะไว้ใจไม่ได้เอาไปฝากไว้กับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจได้อย่างเช่นพ่อการชัยใช่ไหมครับพ่อการชัยก็อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยพี่ๆที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ที่ไว้ใจได้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็หาวิธีแก้ไขกันไปนั่นเองครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าหายในช่วงเวลาไหนในช่วงที่ไปเล่นหมอลำหรือเปล่าหรือว่าหายในบ้านพักส่วนตัวหรือเปล่าอันนี้ทุกคนใครทราบก็คอมเมนต์มาได้เนาะเพราะว่ามีข่าวกระแสเองก็อาจจะไม่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวหรือว่า feedback ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่ามีงานที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างเนาะทุกคนแต่ที่แน่ๆแนะนำให้ฮักแพงวรัญญาพรเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะทุกคนไปแจ้งความเอาไว้แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะทุกคนแล้วก็พื้นที่แถวนั้นอาจจะมีกล้องหรือว่าอะไรใดๆต่างๆก็ต้องมาว่ากันทีหลังเนาะทุกคนก็คาดว่าจำนวนไม่น้อยเลยแหละเนาะเพราะว่าฮักแพงวรัญญาพรเองเนี่ยแต่ละคืนเขาได้มาลัยเยอะนะแล้วก็แต่ละพวงก็คือพวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนสำหรับหมอลำคนนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับทุกคนเนาะไม่อยากจะให้เกิดแบบนี้เลยจริงๆนะครับทุกคนคนที่ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยมันเป็นบาปกรรมมากๆเลยนะการลักการขโมยไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเป็นกรรมติดตัวนะครับก็ไม่รู้แหละครับว่าคนที่ขโมยไปเขาจะเข้ามาฟังคลิปนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่อยากให้คนที่ได้ฟังอยู่ตรงนี้กระทำแบบนี้นะครับทุกคนเป็นการเป็นลักของคนอื่นเนี่ยทำให้คนอื่นทุกข์ใจเสียใจบาปนะครับทุกคนบาปแบบหลายเท่าเลยตกนรกด้วยนะครับน้องไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับน้องได้เขียนข้อความเอาไว้แหละครับทุกคนว่ารอบก่อนเนี่ยทองหาย2 บาทรอบนี้เป็นพวงมาลัยหายไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ แม้กระทั่งคนใกล้ตัวจุดๆนะครับทุกคนหรือว่าเป็นคนใกล้ตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าน้องบอกว่าแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บรักษาเอาไว้ดีๆเนาะทุกคนแต่ว่าจะให้แบบหอบทองหอบมาลัยแบบว่าขึ้นไปโชว์บนเวทีทุกรอบมันก็ไม่ได้ถูกไหมทุกคนก็ต้องหาคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับอย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับก็นี่แหละ ก็มีพ่อการชัยแล้วก็คุณแม่น้องไม่แน่ใจว่าเดินทางไปกับน้องหรือเปล่าอันนี้วิ่งก็ไม่ทราบเนาะคุณแม่ของน้องเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งท่านน่าจะไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนได้กันแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับฮักแพงวรัญญาพรด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคนอากาศเริ่มหนาวแล้วตอนนี้เห็นไหมครับ เริ่ม5 โมง 6 โมงนี่คือแบบมืดครึ้มเลยทุกคนนะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มเต็มเต็มแล้วก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยเนาะขึ้นรถมาก็ได้อ่านข่าวน้องฮักแพงวรัญญาพรก่อนเลยนะครับเนาะน้องก็เป็นคนหนึ่งที่ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวอย่าไปลักอย่าไปขโมยของน้องเลยครับทุกคนเนาะส่งกำลังใจไปให้เป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับทุกคนสำหรับคนที่ของหายเข้าใจความรู้สึกมากๆเราก็เคยของหายเหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนอ่ะคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิ่มข่าวกระแสนะครับ